หน้าคมเข้มชัดปังขนาดนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นเทคนิค strobing ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะ เขาก็ได้มีการจัดงานเปิดตัวคอลเลกชันเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทาง Jeban.com ของเราก็ได้ไปร่วมงานนี้นะคะ แต่เราก็ไม่ได้ไปเปล่าๆค่ะ เพราะว่าเราได้ชวน member ระดับตัวท็อป สอง คนนะคะ ก็คือคุณเจน เจนเมคอัพ แล้วก็คุณไท วีวาเลนไทน์นะคะ ไปร่วมเรียนรู้เทคนิคการ strobing ในครั้งนี้ด้วย กับคุณลอร่าเจนส์นะคะ ซึ่งเป็น Global Artistry แล้วก็ Training Director ของ Hourglass ประเทศอเมริกาค่ะ และบรรยากาศในงานนะคะ จะเป็นยังไง จะสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้แค่ไหนนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจน เจนเมคอัพค่ะ
วีวาเลนไทน์นะคะ
ต้องขอบคุณพี่ไอายมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสเราสองสาวเนี่ยเป็นตัวแทน Jeban มา training แบบ Exclusive สุดๆ กับ Vice President Global ของ Hourglass คุณ Laura James ค่ะ
แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นสองสาวไทยคนแรกนะคะ ที่จะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณลอร่านะคะ ก่อนที่จะมีงานเปิดตัว Hourglass ภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ณ Sephora สยามเซ็นเตอร์นะคะ โอเคค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็รอคุณลอร่าอยู่นะคะ ว่าเขาจะมายังนอตื่นเต้นจังเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Please sit here.
Thank you. So nice to be here.
Take a seat, yeah.
So we finally heard that Hourglass finally launched officially in Thailand in Sephora.
Yes, we are so excited to be in Thailand. We um, have been waiting for this fabulous day.
Yeah. So can you tell us more about the brand?
Yes, Hourglass is luxury performance makeup, and we really are the intersection of science, beauty, and luxury. So we take and kind of re- actually rewrite the rules of beauty. So we'll talk about some of our more popular products. Number one would be our um, Veil Mineral Primer. And I know that here in Thailand it's really hot and women want their ma- makeup to last a long time. So it's formulated to extend the wear of the makeup. So I think the real point of difference with Hourglass is the technology.
So I'm just wondering, like, why all your names are like scientific name? Is there a point of behind all the story?
Well, they emulate different light sources. So we're using the technology, photoluminescence, to create and manipulate the light on the skin. So when you're using the powders, you're actually like your own personal lighting technician.
โอ้โห เทคนิคในวันนี้นี่เยอะจริงๆนะคะ ใช่ไหมวาเลนไทน์
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการที่คุณลอร่านะคะ มาสาธิตการ strobe นะคะ บนใบหน้าเรานะคะนี่ค่ะเทคนิคที่ได้นะคะ
หน้าสวยมาก
ดูแบบเหมือนแบบใบหน้ามีความมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่ ต้องรีบไปซื้อมาลองเล่นกันดูบ้างแล้วล่ะค่ะ
ใช่จริงๆค่ะ
แต่วันนี้นะคะ คุณลอร่าต้องรีบไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขามีงานต่อค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวบ่ายนี้นะคะ จะมีงานเปิดตัว Hourglass อย่างเป็นทางการนะคะอ่าณ Sephora สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
ใช่ค่ะ เราเลยต้องขอบคุณคุณมากนะคะ ที่อยู่กับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Oh, thank you very much.
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และสองสาวก็ได้เรียนรู้เทคนิค strobing จากมืออาชีพกันไปแล้วนะคะ แต่ว่า Jeban ซะอย่างค่ะ เรามีโจทย์ให้สาวๆนะคะ ได้นำไป create look กันต่อนะคะ โดยใช้เทคนิคที่ได้เรียนรู้มาจากคุณลอร่านะคะ แต่ว่าลุคที่ออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็รูปแบบจะเป็นแบบไหนนะคะ ต้องติดตามชมใน Jeban.com ค่ะ